You know everything about me. Me, me. You know everything about, you know everything about me.
สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาเบิ่งเนาะถนนหนทางของประเทศลาวเฮา อันนี้คือถนนอ่าที่สร้างใหม่เนาะ ก็เอิ้นว่ารันเวย์เนาะ ที่หนทางด่วนของประเทศลาวเฮา อันนี้แหละที่เฮาจะถ่ายให้เบิ่งว่าบรรยากาศเป็นแนวใดตามถนนนี้ ถ้าว่าผู้ใดเคยมาก็จะฮู้ดีว่าถนนนี้มันเป็นกว้างเนาะ เป็นทางด่วนของประเทศลาว ตั้งแต่เวียงจันทน์มุ่งหน้าไปสู่วังเวียงเนาะ ไปพักอยู่วังเวียงได้ก็บ่ฮอดประมาณสองชั่วโมงก็ประมาณนี้ก็ฮอดแล้วเนาะ ตั้งแต่เวียงจันทน์นี่ไปหาวังเวียง ถ้าว่าผู้ใดมาก็จะเห็นบรรยากาศเนาะ สองข้างทางนี่บรรยากาศนี่ดีหลายเนาะ มีเขียว ว่าไงเป็นธรรมชาติเนาะ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้หาสัมผัสได้ยากเดะ ถ้าว่าเฮาบ่ขึ้นทางภาคเหนือนี่ แต่ทางภาคใต้ก็มีกันแต่มันก็เป็นภูต่ำเนาะ แต่ทางภาคเหนือนี่เป็นภูสูง ที่เราเห็นกันนี่ก็คือบรรยากาศนี่ร่มรื่นดี เฮาเหลียวเบิ่งภูเบิ่งผาเนาะ ก็เลยมาให้เบิ่งว่าถนนหนทางอ่าที่มันเป็นหนทางหลวงนี่